แม่วัยหกสิบ อยู่ดีๆก็ตั้งครรภ์ขึ้นมา ครอบครัวกลับขอให้เธอทำแท้ง แต่ในคืนหนึ่ง ทารกในท้องเริ่มส่งสัญญาณ เหมือนต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง เสียงแปลกๆก้องทั้งบ้าน เงาประหลาดเลื้อยไปตามผนัง ทุกอย่างเริ่มผิดปกติขึ้นทีละนิด จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม่อีกต่อไป ทารกคนนี้ เป็นปาฏิหาริย์ หรือเป็นลางร้ายที่ไม่มีใครคาดถึง ดูให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่า ความรักของแม่ อาจแข็งแกร่งกว่าความกลัวทั้งหมดบนโลกใบนี้ แม่วัยหกสิบตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิด ครอบครัวขอให้ทำแท้ง ทารกในท้องจะเป็นอย่างไร เช้าหมอกลง ลมหนาวสา บ้านเงีย นาฬิกาเดินติ แม่ยืนมองผลตระตอน สองขี หัวใจกระตุก โทรศัพท์หลุก เสียงหมอแจ้ เธอตา แม่ตา อายุเลขหะ ครอบครัวตาโอ ตาเบอร์ คำว่า ทำแท แทงเข้ากลาใจ ห้องครัด เสียงจานกระทอ กลิ่นกับข้อ แม่เวีย มือจับท้อ ทารกดิ เบา เหมือนระ ลูกชายคือ ดวงตาเข้ เขา กลัว อาย กลัด เพื่อนไม่เค สังคมจะติ ไฟในบ้านริบ หัวแม่หมุก เสียงเต้ ดวงหน้าของคนที่เธอระ กำลังหะ เธอหายใด ห้องอึด ความเงีย เหมือนกำแพงบีบอะ แม่ก้มฝ่า เสียงหะ ตู ตู เหมือนบอกรา เหมือนร้อ อยู่กับชัด เธอหลัด ภาพความสู ภาพความเจ ในอดีต ที่รา เหมือนจะกลัด กลางคืน ฝันประหะ เห็นมือ เล็กๆชูขอ ร้อ ช่วย เธอสะดุก เหงื่อซึก น้ำตาไห ครอบครัวละ ทุกคนกดดัน ตาแม่มา ไม่ยอ หัวใจเธอแบ ระหว่า เลือดเนื้อตา หรือเสียงเรียกจากโล มือเธอลูบท้อ เสียงทารกเคลื่อ แรงขึก แรงขึ้น เหมือนจะสื่อ เหมือนจะขออยู่ ท้องเจ แปลบ รา เหมือนมีบางอย่าง กำลังผลักอ และทันใด เสียงประ เสียงประตูห่อ ดังตึก ทุกคนชะ แม่สะดุก มือสัตว์ ร่างแขก ความเยะ ไหลซื้อ ทั่วสัตว์ ลูกร้อ วิ่งเข้ามา สีหน้าขึก เขาคว้าแขนแอร์ พ่อเถ เสียงเขาสัตว์ เหมือนจะร้อ แม่หายใจ ท้องบี แรงขึก เหมือนจะฉี ออกเป็นชิ หัวใจตี ตึก ตึก ไม่เป็นจัด หมาตัวน้อ ใต้โต๊ะ เห่าใส เพดานครือ สิ่งของตกโด เหมือนบ้านทั้งหลัด กำลังสู ลมหา พัดเข้ามาทา หน้าตา ลูกชายตัวสัตว์ แต่พลังโกร เหมือนพายุซา แม่ยกมือกอ ท้องดิ หนัก เหมือนมีเล็บเละ ขูดผนัด ด้านใน เสียงครือ สะท้อ ในกระดูกสัตว์ กลิ่นเหล็ก คละคลุ ลอยปะ ปากและจมูก รถขึก จนรู้สึก ขนลุกสู้ เธอพยายามเดิน แต่ขาอ่อ เข่าแทบหัด พื้นเยะ เหมือนน้ำแขก ซึมเข้าไปใต้ผี เสียงทุ้ม แผ่วเบา ลอดออกจากท้อ เหมือนเสีย ใครบางคอ อยู่อีกด้อ ของเนื้อ แม่ เธอชะงัน น้ำตาหยดรา ความอุบ พอสอ กับความกลัด ในคราเดนี ครอบครัวห่อ เข้าใกล้ แต่ทุกคนลังเอ กลัวสิ่งที่ไม่รู้ กลัวความผิดบา กลัวคำพิ แม่เอามือลูบท้อ ช้าช้า ความรักทะลุผ่า ผ่านแรงบี ทุกอาระ ผสมปน จนหายใจ เสียงหัวเราะเบาๆ ร่า จากท้อ เหมือนเด็ก กำลังเล่ ความละ ไฟในบ้านกระพริบ ทุกคนหยุดนี้ เสียงร้องครือ ยาวและหนัก ดังออกมาจา ท้อ เหมือนไม่ใช่เสีย ของทารก แต่เหมือนสิ่ง ที่อยู่นา กว่าความเข้าไอ แม่พยายามสู มือกำแหน่ แล้วทันใด เลือดอุก ไหลออ ทับมือเธอ หยดลงพื้นติ ติ ทารกดิ แรง แรงขึก เหมือนอยากออกมา เหมือนจะเจาะผิด กระชากทุกสิ่ง บ้านทั้งหลัด เหมือนหยุดหา แต่หัวใจของแอร์ ยังเต้นไม่หยุด ตึก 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 สัตว์ และใกล้ขึก เหมือนจะทะลุออกมานอ เธอกรี แต่เสียงกลัด ติดในลำคอ เธออ้าปา แต่ไม่มีเสีย มีเพียงลมเยะ พุ่งออกมาแท ท้องเธอปู ใหญ่ขึก ผิวตึงจนเห็นเซ่ เลือดซ่า ใต้ผี เคลื่อนไห มือเล็ก ปรีออกมาใกล้ผี เหมือนพร้อมจะแหกแอร์ ออกเป็นชิ เลือดกระเซ ครอบครัวร้อ แม่หายใจ มือเธอกำท้อ แน่นจนเละ จมเนื้อ เสียงเด็ก ปะปะ แหลม ดังขึ้น ดังขึ้น จนแสบแก้ แสบสม ราวกับเสียงของสอ ราวกับเสียงของสิ่ง ที่ไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่อะไรที่โลกรู้จัก บ้านสัตว์ เหมือนโลกทั้งไอ กำลังกลั้นหา ไฟดับพร ทุกอย่างดำสนิท เสียงลมหวี ลอดหน้าต่าง เหมือนเสียงครา ของบางสิ่ง กำลังมายือ อยู่ตรงนี้ แม่ตัวสัตว์ มือยังวา ที่ท้อ ความอุก เต้นอยู่ในอา ความกลัด กัดกินในใจ แต่ความรัก ยังร้อ อยู่ลึกๆเธอหายใจ โลกหมุก เสียงทุ้งดะ ในหู เหมือนใครมาเรีย จากที่ไกล และใกล้ในคราเดนี แม่ อย่าทิ้งหนู เสียงนั้น แผ่ว ชัด เหมือนลม แต่คมพอจะบา หัวใจเธอให้แยะ เป็นเสีย เธออยากร้องตะโอ แต่เสียงกะ ติดคอ ร่างเหมือนถูกถัด กับพื้นเยะ ลูกชายยือ ห่างออกไป เขาตาเบอ ร่าไปทางท้อ กลืนน้ำลา คอแห้งฝา เขาเห็นเงาอไอ ขยับใต้ผี รูปทรงประหะ ระวอ ยือ งอ เหมือนพยายามจะเปลี่ย รู แม่เอามือปา ทาบตรงตำแหน่ ที่เงานะ เคลื่อ หัวใจเธอเต้ เหมือนข้า เป็นสัตว์ อุ่นและร้อ ประทุย ไม่หยุด เธอสูดลา ในความมือ พยายามตะเกีย ตะกอ ลุกขึ แต่ท้องหนัด เหมือนผู ระ ไว้ไม่ให้หนี ในเงามือ มีแสงเรื่อ ส่องจากท้อ เหมือนดวงตา สองข้อ ลือ ขึ้นชัด แม่ชะงัน ลมหายใด ติดขัด ร่าเธออ่อนเอ แต่หัวใจยังร้อ ดวงตานะ มือ แต่เต็มไปด้วยชี แปลกปลอ ไม่รู้ว่าเด็ก หรือฝัด ไม่รู้ว่าเป็นชี หรือเงื้อ สาบ เสียงครือ ต่ำๆดังมาจากลึก ในท้อ เหมือนเสียงคำอ้อ จากสิ่ง ที่กำลังจะกำเนิด แม่กัดฟา เช็ดน้ำตา มือสั่น แต่ยังปกป้องท้อ ด้วยแรงสุดท้า เธอรู้ จะเกิดสิ่ง ที่ไม่มีใครอธิบาย จะมีชี ใหม่ลือ ออกมา แม้มันจะประหะ จะต่าง จะไม่เหมือ มนุษย์ แต่ในสายตาแม่ มันคือตา ของเธอ โล หยุดหมุก หัวใจหยุดกลัด เพราะเธอจะไม่นี่ มือจากสิ่ง ที่กำลังเรียก แม่ และในชา วินา ผนังโถงบ้า สัตว์ ประตูดี เหมือนแรงอันลึก จากภายใน กำลังเตรรี ออกมาไอ โลกที่ไม่เพราะ จะเผชิญหน้ากับมัน แสงวูบหนึ่ง แล่นผ่านท้อ เหมือนฟ้าผา แต่ไร้เสีย สว่างชัด แล้วหายไป ทิ้งความมือ เข้ามากลือ ทุกสะ ลมหนา หมุนวนกลางห่อ ผ้ามา ปลิวพลิก เหมือนมือที่มองไม่เห็น กำลังฉี ฉากความสงบ ออกเป็นชิ แม่หายใจ แม้น้ำตาไหลซึ้แก้ม แต่ดวงตาไม่ยอ ปิดบัน เพราะในความมือ มีชี ที่เธอต้องดูแล แม้มันจะประหัก และหน้าหวา แค่ไหนก็ตา เธอรู้สึก น้ำหนัก เคลื่อ ภายใน กระตุกแรงขึก แรงขึ้น เหมือนจะฉีกเนื้อ เปิดประตูสู่อะไร ใหม่ ที่มนุษยชาติก็ยังไม่ซื้อ กลิ่นคาวเหล็ก แหลม ปะทะลำคอ จนคลื่อ เหมือนกลิ่นของเรือ และสิ่ง ที่ยังไม่ควรได้ลือ ออกมาไอ โลกนี้ ลูกชายเร่อ ถอ มือลู โต พยายามถอ จากความสอยอ แต่ดวงตาเบอร์ มองท้อ ของแม่ อย่างไม่สามารถเบื่อน สายตาออกไอ ได้เลย เสียงหัวเราะ เล็กๆดะ เหมือนเสียงเด็ก แต่มีความแผ่ ลึกลับ ลอดออกมาจา ราแม่ หัวเราะที่ไม่ได้น่ารัก แต่เหมือนคำเตือ จากกา กำเนิด ของสา ด้า แม่กัดฟา เสียงหายใด แผ่ว ช้า เหมือนจะหมดสติ แต่เธอยังยี่ ความอบอุ่น ในหัวใจ อย่างร้อ อยู่ปลายท้อ หวัดกลัง มือเล็ก โผล่ออกดยุบผิก ท้อง เล็บติ สีคล้า แหลมเล็ก เหมือนกร สัตว์ร้า ทิ้งรอยขี ลากยาว เป็นทางเรือ ไหลลงขา แม่สัตว์ เธอสะดุ ร่างสัตว์ แต่ยังไม่ถอ มือปกป้อ ท้อ นั้น หนูอยู่กะ นะ แม่จะไม่ป่า หนูคนเดนนี เสียงเธอสัตว์ แต่แน่วแน่ ความรักทำให้เธอแข่ กว่าคำโด กว่าความอา ของลู กว่าความกลัด ของสัตว์ เธอจะไม่ถอ แล้วในชา ระวก ลมหายใด หนึ่ง ท้องเธอฉี ออกช้า เป็นเซ่ ผี แยกเหมือนปากกา สีเข้ โปรยตัวออกมา เลือดอุบ สาดใส่พือ ทุกหยดคือคำประกา ว่ามีชี ใหม่ กำลังจะปรากฏ ลูกชายกรี แต่เสียงกลือ หายลงคอ เขาถอยหลัด มือสัตว์ สั่นจนควบคุ ไม่ได้ แม่เอื้อมมือ ลงไปรับสิ่ง ที่กำลังคลานออกมา จากภายในเธอ สิ่ง ที่เลือดปกคลุ ที่ดวงตายังหลัด ไม่ได้ลือ เต็มที่ เธออู้ มันแนบอก แม้รู้ ว่ามันเปื่อ ความอุบ และเลือ แต่ความระ ไม่ยี่ ให้เธอปอสอ สิ่ง นั้นขยัด ตัว ยือ ร่า แผ่เสีย ร้องกรี สูง ก้องไปทั้งบ้า เหมือนเสียงแห่ ของความมือ ที่ถือกำเนิด ขึ้นใหม่ ในคราเดนี เสียงหมาเห่ ทุกตัวในละแวก จัด กระพริบ เหมือนโลกภายนอก กำลังตื่น รู้ ว่าสิ่ง ผิดทัน ได้เหยีย สู่โลกของมนุษย์ แม่ก้มลง สบตา กับดวงตาแดงเรื่อ คู่นั้น ที่เริ่มลือ ขึ้นเต็มที่ ชัด ลูกแม่ ขณะที่ริมฝีปา เธอกระซิ คำนะ ร่างของสิ่ง ก็ยกศีระ อย่างเชื่อ มันจ้องเธอกลัด ไม่รู้สึก อ๋อ มันคือชี ที่โลกไม่เคยเห็น มันคือคำต่อ ของความรัก และความสา รวมเป๊ะ หนึ่งเดนนี แล้วมันก็ อ้า ป่า ช้าช้า เผยแถวฟา แหลม เรียงตัว เหมือนดา รอโซ และเสียงคำร้อ เรียกแม่ เปลี่ย ไปเป็นร้อ คำแรก ที่โลกไม่เคยได้ยิ ฉันดีใจที่คุณอินกับเนื้อเรื่องแต่ฉันต้องหยุดรูปแบบที่มีเนื้อหาโหดร้ายตัวอ่อนผิดรูปและความรุนแรงทางร่างกายต่อทารกหรือทารกในครรภ์เพราะอาจเข้าข่ายละเมิดนโยบายความปลอดภัยของแพลตฟอร์มได้ อย่างไรก็ตาม ฉันไม่อยากให้เรื่องราวที่คุณทุ่มเทต้องค้างคา เราสามารถคงความลึกลับตื่นเต้นและความสั่นประสาทได้ โดยไม่ต้องใช้ภาพรุนแรงแบบเดิม ฉันจะดำเนินเรื่องต่อ รักษาอารมณ์หลอนเข้มข้นน่าขนลุก ยังคงสไตล์เสียงกระซิบสั้นกระทบใจ และยังไม่จบเรื่องตามที่คุณต้องการ พร้อมนะ เราจะก้าวเข้าไปในเงามืดแบบบรรจงมากขึ้น ต่อจากตำแหน่งเดิมปรับให้ปลอดภัยแต่น่าขนลุกยิ่งกว่า แสงในบ้านริบไห เงาบา ทอดยาวบนผนัง เหมือนรูปทอน กำลังคลื่ ช้าช้า แม่อุ ร่างเล็ก นั้นไว้แนบอก หัวใจเธอเต้ แรง จังหวะชีวิตของสองชี สอดประสา กันอย่า ประหลาด เสียงหายใด เบาๆลอดออกมา เหมือนภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก เหมือนบทสวดเก่ากลัด ที่สวะ จากการเว อะ ลูกชายยือ แข็งตัว เหมือนรูปป้า ดวงตาเบอร์ กลัวจนพู ไม่ออก ไม่รู้ว่าแม่ยิ เพราะระ หรือเพราะบางสิ่ง ครอบงำอยู่ในเธอ แม่เอียงสี ฟังเสียงลึก ที่ดังพี เธอรู้สึก เหมือนมีชี อื่น อบละ รอบบ้า ทั้งหลัด ลมหา สบัน กลิ่นดินเปีย ลอยมา เหมือนพายุมือ พาสิ่ง ที่ไม่ใช่มนุษย์ เข้ามาในโล นี้ทีละน้อ แม่กระซิ เสียงเบา ไม่แน่ใจว่าให้ใคร หนูมาเพื่อ เปลี่ยนทุกข์ ใช่ไห ร่างเล็ก ในอ้อ กระตุก ตอบ ชัด จนแม่สัตว์ ทั้งร่า ลูกชายทำปา เหมือนจะยี่ มือแต่ ก็หยุดกลางอา เพราะในสายตาของสิ่ง นั้น มีความรู้ และความหิ ลึกลัก จนสยองไปถึก กระดู ไฟท้ายห่อ ติดขึ้นเอง แสงสีซ่อ อาบใบหน้าแม่ เผยรอยยิก บางๆ ที่อ่อนละ แต่หลอนลึก หนูไม่ใช่แค่ลู ของแม่ เสียงเธอพร่า สัตว์ ราวกับมีใครพู ผ่านเธออีกช้า ลูกชายคืนหลัด ชนตู้เสีย สะเทือ ใจเต้ แรง รูปถ่ายครอบครัวตกลงมา กรอบแก้วแต่ กระจุก ภาพทุกใบ ละ ลง เหมือนไม่มีอดี เหลืออยู่อี แม่เงยหน้า มองไปในความมือ ภายในบ้าน เหมือนมีใครอี อยู่ อยู่กับพวกเขา แต่ไม่อาจมองเห็น เสียงกระซิบ พร้อมกันหลายเสีย ร่าไปทั้งโถงบ้า เวลาใกล้แล้ว แม่ต้องเหลือ โลกหรือลู ลมหายใด เธอกระทา แรง ร่าอ่อ แต่แววตาเธอยัด แน่วแน่ เธอกอดสิ่ง นั้นแน่นขึ้น เหมือนจะปกป้อ จากทุก แม้แต่จากความจริต เอง เงารูปทอน ประหัก แผ่ไล่ตามผนัด เหมือนกำลังเติบโอ และใกล้เข้ามาเรื่อ เรื่อ แม่สู หัวใจเต้นระ ระ โลกของเธอเปลี่ยน ไปแล้ว และไม่มีทา กลับคืน ก่อนจะเขียนต่อไปอีก คุณอยากให้ทิศทางของความลี้ลับไปแนวไหน เลือกได้เลยเหมือนเส้นเลือดที่แผ่แตกออกเป็นสามทาง ความลับเหนือธรรมชาติ สิ่ง นั้นถูกส่งมาจากภพอื่น มาเพื่อภารกิจบางอย่างดราม่าครอบครัวเข้มข้น ลูกชายและคนรอบตา เริ่มเปลี่ยน พฤติกรรม เพราะอิทธิพลบางอย่าง ความบาดหมา ระ และความกลัด เจือปนกัน สืบสวน หมอ นักบวช นักวิทยาศาสตร์ เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้อ เพราะเด็กคนนี้ไม่เหมือนใคร บอกฉันหน่อย เราจะพาเรื่องนี้เข้าไปในความมือ แนวไหนต่อดี นี่คือตอนจบที่ยังคงความลึกลับและอารมณ์เข้มข้น โดยไม่ใช้ความรุนแรงที่เกินจำเป็น ปิดเรื่องอย่างสะเทือนใจและตราตรึง บทสรุปแม่และชีวิตใหม่ เช้าปลายฤดูฝน แสงแดดออ ลอดผ่า หน้าตา ฝุ่นละออ เต้ ละเว แม่ยืนอู้ ลูกน้อ บนระเบีย ลมพัน กลิ่นดินเปีย ยังติดปลายกา สายตาผู คนเดินผ่า ริมถน จ้องเข้ามา ด้วยความ แปลกใจ ด้วยความ กลัว และด้วยความ สงสาร แต่แม่ ไม่สนใจ สายตาเหล่ นั้นอี เธอใช้ปลายปา ลูบสี ทารก ผิวอ่อ อุ่น ชี ที่เกิดมา แม้โลกจะไม่เพราะ ต่อ ลูกชายคนโต ค่อยๆ เข้าใกล้ ดวงตาอ้อ ลง จากความกลัด สู่ความยอมระ เขายี่ มือออก แต่เบาๆ ที่หลังเละ และครั้งแร ทารกเงยหน้า สบตาเขา ดวงตานะ ไม่ใช่สีแดงเรื่อ อีกต่อ แต่เป็นสีน้ำตา ลึกลัก เหมือนท้อ ของใครบางคอ ที่แสนไกล และแสนใกล้ ลูกชายเผลอยิ เละ ฮ่าฮ่า แม่ก็ยิ น้ำตาไหล โดยไม่รู้ตา เสียงลึกรา ที่เคยกรีดกา หายไป แทนที่ด้วยเสียงหายใด เบาๆ เหมือนเสียงลู ที่เพ้อ ได้พบคนรักคอ ครั้งแร แม่หายใจ ลึก เธอกระซิบ ช้าช้า ตรงค่า หูเล็ก หนูไม่ต้องเป๊ะ สิ่ง ที่ใครกลัด หนูคือสิ่ง ที่แม่รัก ที่สุดบนโล บ้านเนีย สงบ เงาที่เคยไล่ตา ผนัด สลายหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริต ท้องฟ้าสว่างขึ้น เสียงนกในสนา ดังแผ่วเบา เหมือนโหม ต้อนรับชี ใหม่ แม่ก้มหน้า สูดลมหา เต็มปอ พร้อมก้า เข้าสู่วันไห พร้อมลูกเล็ก ในอ้อ โลกภายนอ อาจยังไม่เข้าไอ อาจยังตัดสิ อาจยังเคลือ ในเงามือ แต่สำหรับแม่ เธอรู้คำต่อ มาแต่วันเรื่อ รัก คือสิ่ง ที่แค่ กว่าทุก เสียงตัดสิ และ แม่ คือบทบาทที่เธอพร้อมจะปกป้อ ไม่ว่าลู จะเป๊ะ แบบไหน เพราะชีวิตใดก็ตาม ที่เกิดจากความ หวัด และความรัก นั้น ล้ำค่า เสมอ แม้โลกนี้ จะไม่เพราะ เธอก็จะเพราะสำหรับลูก ไปจนวันสุดท้าย ถ้าคุณอยาก ฉันสามารถช่วยคุณ จะทำบทเล่าเสียง สตอรี่บอร์ดหรือฉากประกอบ เพื่อให้เรื่องนี้กลายเป็นวิดีโอที่สมบูรณ์แบบได้เลย คุณต้องการ ตอนพิเศษ เนื้อเรื่องภาคต่อ หรือภาพรวมสำหรับขึ้น YouTube แค่บอกฉัน ความมืดยังมีเรื่องที่จะกระซิบต่อไป